สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเฟียและรายการ Killermorph Story นะคะ จริงๆแล้ววันนี้เฟียตั้งใจจะพามาแบบเดินชมสวนของฟาร์มใหม่ แต่พอดีว่าอยู่ๆแดดก็ออกค่ะมันร้อนมากเพราะฉะนั้นเรากลับเข้าไปคุยในห้องเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาอยู่ในห้องเย็นๆของเรานะคะ ไม่ใช่ห้องเย็นแบบนั้น หมายถึงว่าห้องที่แบบว่ามันไม่ได้ร้อนอ่าวันนี้นะคะ episode นี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องที่หลายๆ คนเนี่ยถามเข้ามาทั้งใน ไลน์ Open Chat แล้วก็ ไลน์ ส่วนตัวหรือแม้กระทั่งโทรมาหาแอดมินนะคะ แล้วก็เป็นคำถามที่มือใหม่หลาย ๆ คนเนี่ยมักจะสงสัยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของวัสดุรองนั่นเองค่ะ หลายๆ คนเนี่ยก็จะมีคำถามนะคะว่าเนี่ยภายใต้การตลาดมากมายนะคะ วัสดุรองเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบกันเหลือเกิน เราจะเลือกแบบไหนดีนะคะ หรือว่าใช้แบบไหนเนี่ยดีที่สุด โดยส่วนตัวแล้วทางพี่เก๋าเนี่ยเขาจะพูดอยู่เสมอค่ะว่าวัสดุรองเนี่ยมันไม่ได้มีแบบที่ดีที่สุด วัสดุรองแต่ละชนิดเนี่ยก็จะเหมาะสมกับสัตว์เลื้อยคลานแต่ละชนิด แล้วก็รูปแบบของงูที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาหาวัสดุรองที่เหมาะสมกันที่สุดดีกว่าค่ะ ขอเท้าความก่อนนะคะว่าใน episode นี้ที่เราจะพูดถึงเรื่องวัสดุรองเนี่ยค่ะเฟียสเนี่ยจะพูดถึงแค่วัสดุรองที่เราใช้จริงกันในฟาร์มค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะมีขี้เลื่อยค่ะ หนังสือพิมพ์มะพร้าวสับนะคะ แล้วก็มี sphagnum moss ค่ะ ทั้งนี้นะคะเฟียสจะไม่พูดถึงวัสดุรองชนิดอื่นที่เราไม่ได้ใช้จริงเนื่องจากเราอาจจะไม่สามารถบอกข้อดีข้อเสียสำหรับการใช้ได้จริงค่ะ เราจะพูดถึงอันที่เราใช้จริงเท่านั้นนะคะ อย่างแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือหนังสือพิมพ์นะคะ หนังสือพิมพ์เนี่ยทางฟาร์มของเราจะใช้กับประเภทงูบอลไพทอนค่ะ เพราะอะไร เพราะว่างูบอลไพทอนเนี่ยค่ะมีลักษณะการขับถ่ายที่นานๆทีแล้วก็ไม่ได้บ่อยเหมือนในงูสีนะคะแล้วลักษณะการขับถ่ายของเขาเนี่ยจะออกมาทั้งของเหลวและของแข็งในปริมาณที่เยอะกว่างูสีค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์อะค่ะ แล้วน้องไม่ได้ขับถ่ายบ่อยเนี่ยเราสามารถรวบเก็บได้ภายในทีเดียวเลยนะคะ ก็จะเป็นการประหยัดกว่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ การใช้หนังสือพิมพ์เนี่ยยังสะดวกมากๆค่ะ เพราะว่าจะไม่มีสิ่งตกค้างเนี่ยตกค้างอยู่บริเวณมุมกล่องค่ะ ถ้าน้องไม่ได้ไปอึมุมกล่องนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับการใช้หนังสือพิมพ์เนี่ยถ้าเราทิ้งไว้แล้วเราไม่เก็บอึฉี่ของน้องนานๆนะคะ ราก็จะขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่าลืมตรวจเช็คกล่องของน้องบ่อยๆนะคะ ว่ามันมีอึมีฉี่หรือเปล่านะคะ เพื่อหมั่นตรวจสอบความสะอาดในกล่องให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รูปแบบการใช้หนังสือพิมพ์เป็นวัสดุรองที่ถูกต้องเนี่ยเราจะต้องเก็บทุกครั้งหลังมีการอึฉี่นะคะ หลีกเลี่ยงการหมักหมมนะคะ เพราะว่ากระดาษเนี่ยมันก็ยังสามารถซึมซับของเหลวได้อยู่ และอาจจะเกิดเป็นความชื้นที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมานะคะ หรือแม้กระทั่งเวลาน้องเนี่ยไปอยู่ในถ้วยน้ำแล้วน้ำมันหกอะค่ะ ก็จะทำให้เกิดความชื้นได้ แล้วถ้าเราใช้หนังสือพิมพ์อย่างถูกวิธีนะคะ หนังสือพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นวัสดุรองที่เหมาะสมกับงูบอลไพทอนมากๆเลยค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่ออกคาบแรกยันเกิดแก่เจ็บตายเลยค่ะ ไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ วัสดุรองที่สองที่เราจะพูดกันนะคะ นั่นก็คือขี้เลื่อยค่ะ ขี้เลื่อยเนี่ยทางฟาร์มจะใช้กับพวกงูสีหรืองูที่มีลักษณะเป็นเส้นๆนะคะ ถ้าอยากรู้ว่างูสีคืออะไรก็ ลองกลับไปดูที่ episode แรกของเราได้นะคะ ว่างูสีเนี่ยคืออะไรบ้าง ซึ่งงูสีเนี่ยทำไมเราถึงเลือกใช้ขี้เลื่อย เพราะลักษณะการขับถ่ายของงูสีเนี่ยค่ะเขาจะขับถ่ายทีละน้อยๆนะคะ แต่บ่อยครั้งกว่างูบอลค่ะ ถ้าเทียบปริมาณแล้วเนี่ยมันน้อยกว่างูบอลมากๆ คือมันแบบว่าก้อน แค่นี้แต่งูบอลก้อนแบบว่าเหมือนอึหมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้หนังสือพิมพ์กับงูสีอะค่ะ อย่าลืมที่เฟซบอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าถ้าเราอึฉี่แล้วเนี่ยหนังสือพิมพ์ไม่เก็บภายในทันทีมันจะขึ้นราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องเก็บบ่อยๆ เราก็จะสิ้นเปลืองใช่ไหมคะ เพื่อให้เหมาะสมกว่าเนี่ยคือเราจะใช้ขี้เลื่อยค่ะ แล้วก็ใช้การหยิบออกเป็นจุดๆนะคะ ที่มีการขับถ่ายของงูค่ะ พอหยิบออกเป็นจุดๆแล้วเราก็เติมเข้าไปค่ะสำหรับขี้เลื่อยนะคะ พอเรา top up เข้าไปเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคือมันจะไม่เปลืองเลยนะคะ ถ้าเราใช้กับงูสีเพราะงูสีเนี่ยเขาขับถ่ายทีละน้อยๆจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ปริมาณฉี่ของน้องเนี่ยนะคะ ไม่ได้เยอะเหมือนกับงูบอลค่ะ ขี้เลื่อยก็จะไม่ได้ดูดซับความชื้นเยอะขนาดนั้นค่ะสำหรับหลาย ๆ คนที่ถามมานะคะ ว่าใช้ขี้เลื่อยยี่ห้ออะไรดี เอาพอดีว่าเขาไม่ได้ให้ค่าคอมเรานะคะ เราจะไม่พูดชื่อขี้เลื่อยนะคะ แต่ว่าทางฟาร์มเนี่ยมีหลักการการเลือกขี้เลื่อยดังนี้ค่ะ ก็คือเราจะไม่เลือกขี้เลื่อยที่มีขนาดชิ้นเล็กเกินไปค่ะ เนื้อขี้เลื่อยที่ทางฟาร์มใช้นะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะอะไร เพราะงูเนี่ยเป็นสัตว์จำพวก carnivore หรือสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารนะคะ สัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารในทางเดินอาหารของเขาเนี่ยจะไม่มีเอนไซม์สำหรับการย่อยเซลลูโลสหรือเซลลูโลสเนี่ยคือส่วนประกอบของผนังเซลล์พืชค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับคนเลยค่ะ คือคนเนี่ยจะไม่สามารถย่อยพืชผักหรือเยื่อใยจากพืชผักได้นะคะ ต้องสังเกตดูค่ะสมมุตินะคะ ว่าเรากินผักเข้าไปโดยไม่เคี้ยวนะคะ ถ้าเราถ่ายออกมาเราจะเห็นผักออกมาเป็นเส้นเลยค่ะ เช่นเดียวกันกับงูค่ะ อย่าลืมว่าขี้เลื่อยเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์จากพืชใช่ไหมคะ ถ้าน้องเผลอกินเข้าไปเนี่ยน้องก็จะออกมาเป็นแผ่นแบบนั้นเลยค่ะ ซึ่งถ้าโชคดีเนี่ยน้องก็อึออกมาเป็นแผ่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าน้องโชคไม่ดี คืองูมันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ ถ้าน้องกินเข้าไปแล้วมันติดอยู่ในทางเดินอาหารนะคะ ก็อาจจะทำให้ทางเดินอาหารเนี่ยเป็นแผลได้นะคะ แล้วก็เกิดการอุดตันได้ เพราะว่าน้องเนี่ยไม่สามารถย่อยผลิตภัณฑ์ที่มาจากพืชได้ค่ะ ด้วยสาเหตุนี้นะคะ ทางฟาร์มเราก็เลยเลือกเนื้อชิ้นขี้เลื่อยที่แบบค่อนข้างใหญ่มาประมาณนึงนะคะ หลายๆคนอาจจะถามว่าเอาก็พี่คะงูมันเป็นสัตว์กินเนื้อแล้วอยู่ๆมันจะไปกินขี้เลื่อยทำไมอ่าทุกคนคะอย่าลืมนะคะว่างูเป็นสิ่งมีชีวิตที่ <laughs> มีความฉลาดน้อยกว่าที่เราคิดนะคะ ก็คือหลาย ๆ คนที่เลี้ยงงูเนี่ยค่ะ ก็จะใช้หนูแช่แข็งใช่ไหมคะ หลังจากที่เราใช้หนูแช่แข็งเนี่ยวิธีการใช้เนี่ยเราจะเอาหนูที่แช่เย็นมาละลายใช่ปะคะ ตอนที่เราละลายเนี่ยมันก็จะมีน้ำเกาะ แล้วพอเราเลี้ยงงูเนี่ยพอเราเอาหนูให้งูกิน บางทีแล้วงูก็จะไปฟัดฟัดเหวี่ยงเหวี่ยงกับหนูใดๆนะคะ ซึ่งมันจะทำให้มีชิ้นขี้เลื่อยเนี่ยติดไปกับตัวหนูที่เปียกค่ะ และทั้งนี้งูเขาไม่สามารถแยกแยะได้นะคะ ว่าอันไหนคือชิ้นขี้เลื่อยอันไหนคือตัวหนูจริง ๆเขาก็จะกลืนลงไปทั้งแบบนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันเสี่ยงมากนะคะ กับการที่ทางเดินอาหารจะอุดตัน ถ้าเราเลือกชิ้นใหญ่มันก็จะติดเข้าไปยากหน่อยค่ะ ทางนี้นะคะ ข้อระวังในการใช้ขี้เลื่อยก็จะบอกแค่เรื่องพยายามอย่าให้ ขี้เลื่อยเนี่ยติดกับอาหารงูเข้าไปนะคะเพราะงูย่อยขี้เลื่อยไม่ได้ค่ะสำหรับทางฟาร์มนะคะก็จะใช้ขี้เลื่อยกับพวกงูสิงนะคะตั้งแต่ออกคราบแรกจนเกิดแก่และตายเลยค่ะส่วนตอนเจ็บเนี่ยนะคะถ้าเป็นแผลที่ผิวหนังเนี่ยซึ่งจะต้องใช้ยาภายนอกนะคะจะไม่แนะนำให้ใช้ขี้เลื่อยเพราะขี้เลื่อยเนี่ยจะติดกับแผลภายนอกของเขาซึ่งอาจจะทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มเติมได้แนะนำให้ช่วงที่มีแผลที่ผิวหนังแล้วต้องใช้ยาภายนอกเนี่ยใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ดีกว่าค่ะเพราะหลีกเลี่ยงการที่จะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปติดแผลที่ผิวหนังค่ะอย่างต่อไปนะคะอย่างที่สามค่ะทางฟาร์มเนี่ยจะใช้มะพร้าวสับกับพวกมอนิเตอร์หรือกิ้งก่านะคะแต่แน่นอนค่ะใช้กับพวกไพทอนแล้วก็คูลูบิเดได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าทางฟาร์มเนี่ยจะแนะนำให้ใช้มะพร้าวสับในกรณีที่พื้นที่ที่เลี้ยงเนี่ยค่ะมีความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำนะคะเพราะว่าถ้าความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาต่อการลอกคราบของงูนะคะในทางกลับกันค่ะถ้าความชื้นสัมผัสในอากาศสูงแล้วค่ะมันจะทำให้เป็นการดูดความชื้นเข้ามาในกล่องมากเกินไปนะคะและทำให้งูของเราเนี่ยมีปัญหาระบบทางเดินหายใจค่ะอาจจะเป็นหวัดหรือใดๆนะคะซึ่งวิธีสังเกตนะคะว่าเราควรจะเปลี่ยนมาใช้มะพร้าวสับหรือยังเนี่ยก็คือถ้างูของเราเนี่ยมีอาการลอกคราบยากนะคะก็คือคราบเนี่ยไม่หลุดออกจากตัวเป็นชิ้นเดียวกันนะคะออกมาเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆเป็นตอนเป็นติ่นใดๆนะคะแปลว่าเนี่ยน้องเนี่ยมีอาการออกคราบยากแล้วเราอาจจะต้องเพิ่มความชื้นสัมผัสในอากาศในบริเวณที่เลี้ยงหรือเปลี่ยนวัสดุรองนะคะมาเป็นมะพร้าวสับค่ะหรือถ้าใครไม่อยากแบบโละของเก่าทิ้งนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นมะพร้าวสับเนี่ยก็ให้เพิ่มเป็นถ้วยน้ำที่ใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อให้มีความชื้นในกล่องมากขึ้นค่ะแต่ว่ามะพร้าวสับเนี่ยค่ะก็มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะคะถ้าเราจะใช้เนี่ยเพราะมะพร้าวสับเนี่ยมันเป็นสินค้ารูปแบบปฐมภูมิค่ะที่เราแบบมีมะพร้าวเป็นแห้งๆมาเราก็สับเฉาะๆใส่ถุงแล้วเอามาใช้เลยมันไม่ได้มีการผ่านกรรมวิธีใดๆมานะคะซึ่งมะพร้าวสับที่ว่าเนี่ยมันมาจากแหล่งธรรมชาติการที่เราเอามาใช้เลยเนี่ยบางทีมันมีเห็บหมัดติดมาจากสถานที่ธรรมชาตินะคะคือเราไม่ได้จะว่าว่าแบบเออดูแลไม่ดีหรืออะไรนะคะแต่ว่าบางทีมันมีตั้งแต่ในกระสอบอยู่แล้วนะคะซึ่งการที่งูเป็นเห็บหมัดเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคถ้าใครที่มีงูเป็นเห็บหมัดเนี่ยก็จะรู้ดีว่ามันสามารถติดกันได้นะคะแล้วก็อาจจะทำให้งูของเรามีผื่นแดงขึ้นตามตัวซึ่งผิวงูของเราก็จะเสียหายนะคะอันนี้มันจะเป็นข้อเสียของมะพร้าวสับค่ะสำหรับอย่างที่สี่นะคะก็คือ sphagnum moss sphagnum moss คืออะไร sphagnum moss คือเป็นพืชนุ่มๆที่เอาผสมกับน้ำนะคะแล้วก็จะพองตัวขึ้นมาได้ค่ะสำหรับทางฟาร์มนะคะจะใช้ sphagnum moss ในกรณีที่งูเนี่ยติดคราบก็คืองูแบบค้างในคราบไม่ใช่ว่าแบบลอกคราบออกมาเป็นชิ้นนะคะแต่ว่ามันคืออาการค้างในคราบเลยงูพวกเนี้ยค่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้เหมาะสมที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูงนะคะแต่เราก็จะเอาน้องที่ติดคราบเนี่ยไปไว้ในวัสดุรองที่เป็น sphagnum moss สัก สองถึงสาม วันนะคะแล้วก็ให้น้องเนี่ยลอกคราบได้จริงๆแล้ว sphagnum moss เนี่ยค่ะมันสามารถกักเก็บความชื้นได้สูงมากนะคะคือมันแจ๊ะแม้มากๆนะคะสำหรับคนที่เคยจับจริงๆมันก็เลยเหมาะกับสัตว์ที่ต้องการความชื้นสูงค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกงูต้นไม้นะคะอย่าง Green Tree Python หรือ Emerald Tree Boa นะคะรวมไปจนถึงพวกกบหรือ Amphibian นะคะที่ต้องการความชื้นในอากาศสูงค่ะอันนี้จะเหมาะมากๆเลยเพราะว่าแค่เติมน้ำมันก็ใช้ได้แล้วค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิววัสดุรองทั้งสี่ชิ้นของเราค่ะซึ่งวัสดุรองพวกนี้ค่ะเราใช้เองจริงแล้วก็ เลยสามารถรีวิวให้ทุกคนได้จริงนะคะสำหรับวัสดุรองอื่นๆเนี่ยถ้ามีใครอยากถามถึงข้อดีข้อเสียใดๆนะคะเฟียสอาจจะสามารถตอบได้บ้างนะคะแต่ว่าถ้าถามถึงลักษณะการใช้เนี่ยอาจจะตอบไม่ได้ครบถ้วนทั้งหมดเพราะว่าไม่ได้ใช้จริงนะคะทั้งนี้นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยจำไว้ว่าวัสดุรองเนี่ยไม่มีวัสดุรองที่ดีที่สุดนะคะมีแต่วัสดุรองที่เหมาะสมกับสัตว์แต่ละชนิดที่แตกต่างกันไปค่ะทั้งนี้นะคะสำหรับใครที่เริ่มต้นจะเลี้ยงสัตว์นะคะอย่าลืมเลือกวัสดุรองที่เหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะเพื่อจะได้เลี้ยงอย่างมีความสุขทั้งคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงค่ะวันนี้นะคะเฟียสขอลาไปก่อนค่ะฝากช่อง Killermorph Story นะคะแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม ไลน์ Open Chat นะคะสำหรับใครที่แบบว่ามีคำถามใดๆสำหรับการเลี้ยงนะคะถ้ารู้ก็จะตอบถ้าไม่รู้ก็ตอบไม่ได้ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ